สวัสดีนักผจญภัยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม DADDY GAMER นะครับ และนี่คือเกม BlackDesert นะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำสถานที่ฟาร์ม ดิสโก้ สาม นะครับผม ซึ่งเป็นสถานที่ low tier นะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ เอ พี อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ DP อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ก็สามารถมาฟาร์มที่นี่ได้สบายๆแล้วนะครับผม โดยพื้นที่คุกฟิลลาคูนี่นะครับจะอยู่ด้านขวาล่างของเมืองหลวงบาเลนเซียนะครับผมจะเดินทางค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้เองก็เข็มทิศหมดตลาดเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการมานะครับผมมาลองมาดูกันว่าถ้ามาแบบเนี้ยจะมาง่ายขึ้นไหมนะครับผม โดยวิธีแรกนะครับ เราสามารถมาขึ้นบอลลูนที่เมืองอันติโนวาได้นะครับผมนี่นะครับเมืองนี้นะ ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าบอลลูนอยู่ตรงไหนนะ ก็คือเดินมาด้านด้านบนตรงนี้นะครับ ทางประตูทางเข้าของเมืองอันติโนวานะครับ จะมี คนขายตั๋วนะครับ ด้านนี้นะ ก็ มาซื้อตั๋วได้เลยนะครับ ใช้เป็นหินดำนะครับในการซื้อเนาะ ก็เลือกนะครับว่าเราจะใช้อันไหนก็ได้นะครับผม ไม่ต่างกันนะ เนี่ยพอเราซื้อแล้วเราจะได้ตั๋วมานะครับ เราก็เอาไปแลกนะครับที่ เอ็น พี ซี นะครับ พอเราแลกปุ๊บจะมีสองสถานที่นะครับ ก็ เมืองคาเพออนกับเมืองบาเลนเซียนะครับ ให้เราเลือกไปที่บาเลนเซียนะครับผม ทีนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวรอบอลลูนมานะครับ สิ่งที่ควรจะมีไปด้วยนะครับ เวลาเราเดินทางทะเลทรายก็คือน้ำเนาะ เพื่อป้องกันโรคติดพิษทะเลทรายนะครับ ผมจึงต้องพกไปด้วย ซื้อได้ที่เปซายบาซ่านะครับ หรือที่ เอ็น พี ซี ขายยานะครับผม ทีนี้เราก็ขึ้นบอลลูนได้เลยครับ แล้วบอลลูนก็จะไปส่งเราที่เมืองบาเลนเซียนะครับ หลังจากมาถึงเมืองหลวงบาเลนเซียแล้วนะครับ ให้เราไปที่คอกม้านะครับ แล้วเลือกที่เก็บม้าระยะไกลนะครับ เราจะเรียกม้าออกมาได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นม้าหรือว่าเป็นอูฐเป็นช้างก็ได้หมดนะครับ ผมให้เรา ติ๊กไปที่ประตูตรงนี้นะครับ ที่เดียวกับที่ผมติ๊กนะ เราจะเอาม้าวิ่งไปตรงนี้ก่อนนะครับ ผมเพื่อที่จะ ไปยังทิศทางของคุกฟิลลาคูนะครับ ไปกันเลย พอถึงประตูด้านหลังแล้วนะครับ ให้เราขี่ม้าตรงเข้าไปในประตูเลยนะครับผม ก็คือเราจะมาดูกันแถวๆนี้นะ แถวๆทางออกนะครับว่า เราต้องหันหัวไปทางไหนเนาะ หันไปทางทิศทางไหน เพราะตรงนี้สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ เล็งๆไว้ เดี๋ยวผมกดตรงนี้ออกก่อน กดผิด โอเค เราก็ดูนะครับว่า คุกมันอยู่ด้าน ขวาล่างเนาะ เราก็พยายามหันหัวมานะครับ ไปทางด้านขวาล่างนะครับผม แล้วก็ พยายามเล็งๆดีๆนะครับ ให้เอาให้หัวลูกศรนะครับ ตรงให้มันตรงกับทิศเดียวกับที่คุกอยู่เนาะ เดี๋ยวหลงนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่ไม่มีเข็มทิศนะครับผม ก็สามารถใช้วิธีนี้นะครับในการเดินทางมาที่คุกฟิลาคูได้เลยนะครับ ไป พอเราเริ่มมั่นใจแล้วนะครับ ว่าทิศทางเราได้แล้ว เราก็ไปกันเลยครับ ให้เราขี่ม้าตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นม้าหรืออูฐเนาะ ขับตรงมาเรื่อยๆเลย ยาวๆเลยครับผม พอขี่มาได้สักระยะนะครับ เราจะเริ่มเห็นภูเขาแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องเข้าไปใกล้กว่านี้อีกนิดนึง นี่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ เห็นภูเขาลูก ลูกเดียวๆเลยนะครับ เห็นไหมข้างหน้าเราเนี่ย ไอ้ก้อนวงกลมเหมือนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ นี่คือเรามาถูกทางแล้วเนาะ พอเราเห็นภูเขาเนี้ย ให้เราตรงเข้าไปหาภูเขาก้อน ก้อนนี้เลยฮะ ลูกนี้เลย เรียก เรียกซะแบบ ก็คือขับตรงเข้าไปหาเลยเนาะ แล้วคราวนี้ให้เราอ้อม อ้อมภูเขาลูกนี้ไปนะครับ พอเราอ้อมภูเขาลูกนี้ไป เรา เราก็จะแปลว่าเราใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่เลยฮะ อ้อม อ้อมมาข้างหลังเลยนะ นี่ครับผม นี่ถึงแล้วครับผมคุกฟิลลาคูนะครับ ทางเข้าจะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ให้เราขี่ม้าเข้าไปได้เลยครับ เรียบร้อย ตอนนี้เรามาถึงคุกฟิลลาคูกันแล้วครับผม เป็นยังไงบ้างครับ มายากไหมครับผม โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถใช้วิธีที่ผมใช้มาที่นี่ได้เนาะ เพราะว่าอยากให้มาจริงๆนะครับผม นี่ เนี่ยครับ ตรงมาอย่างเดียวเลยครับผม ลอง ลองมาดูกันนะ โดยผมจะฟาร์มที่นี่นะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ จะใช้อากรีดนะครับ แล้วก็ใบดอกฟ้าหนึ่งใบนะครับผม อันนี้ผมกดอากรีดช้าไปประมาณ หก นาที <laughs> จากใบดอกนะครับผม ซึ่งผมจะมาลองฟาร์มดูเนาะว่าจะได้ดิสโก้เยอะหรือเปล่านะครับผม มา มาดูกันเลยครับผม สถานที่นี้นะครับผมว่าเหมาะกับการฟาร์มดิสโก้มากเลยนะ ยิ่งเป็น low tier ด้วยนะครับ มอนค่อนข้างตายง่ายนะครับผม แล้วสำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่สามารถไปฟาร์มในหลุมอาร์คมานได้นะครับ จุดนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเลยสำหรับการฟาร์มดิสโก้นะครับ และที่สำคัญคือคนน้อยมากครับผม ผมไม่รู้ว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ ทำไมคนถึงไม่มานิยมฟาร์มที่นี่กันแล้วนะ แต่ว่าเท่าที่ผมลองมาดูนี่คือผมไม่เจอใครเลยครับ ผมมีผมคนเดียวนะครับ ทั้งคุกนี้ มา นี่ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ มาดูว่าเราได้ดิสโก้ได้ขยะได้อะไรบ้างนะครับผม และนี่ก็คือดิสโก้นะครับ ยี่สิบสี่ ใบนะครับผม แล้วก็ขยะอีก หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบหก แล้วก็หินคาพาร์ตอีก ยี่สิบสอง เม็ดนะครับผม โหถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับการฟาร์มเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง สำหรับผมนะครับ คิดว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะครับสำหรับหนึ่งชั่วโมงที่เราฟาร์มที่นี่นะครับ อยากให้เพื่อนๆลองมาฟาร์มกันดูนะ ถ้าเกิดชอบถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ DADDY GAMER ด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้ผม DADDY GAMER ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ